กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ยอดไปไหนวะ
ไม่หายครับไม่หายครับ ไม่หายครับผม มาตอนวันที่8ครับวันที่8ลาถึง7
อ้าวยอดอยู่วอแต่ไม่เข้าแอร์เหรอ
ใช่
ไม่รู้เช็คแล้ว
โอ้โหดูคนดิ
ใช่เขาน่าจะประมาณ20กว่า
ไอยอดไปไหนยอด
มาแล้ว
หยิบน้ำมาอย่าลืม
แต่พวกน้องๆผมมันพร้อมนะลุงนะ
พร้อมเลยเหรอใช้คำว่าพร้อมเลยเหรอ
ใช่ครับมันพร้อมเลยมันตีบัตรกงบัตรแก๊งรอหมดแล้ว
หรือเราจะ
มันอยู่
แล้วแต่เลี้ยวเลย
เลี้ยวหรือรู้หรือว่าเราจะไปเฉิดฉายอยู่ซิเวอร์ดีวะ
ที่แรก ผมว่าจะบอกพี่เลี้ยวอยู่ว่าไอ้นั่นอ่ะบอกว่าน้องผมมันเข้าได้เลยอะไรเงี้ย
พร้อมกี่คนนะ
เราไปตึงอยู่ซิลเวอร์กันดีไหม
ปักสามคนหนึ่ง
กูมีอีกคนหนึ่งนะ
อะไรเดี๋ยวเราจะเต็มแล้ว
ไอซินอีกคนหนึ่งนะพร้อมเหมือนกันแต่ว่าปากหลามมันยังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวกูออกตังค์ให้มันก่อนได้
ซินนี่คือจากไหน
โกโจ
อ๋อโกโจ
เออมันดันไม้สามไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้มันกำลังดัน
ได้พร้อมมาล่ะถ้าพร้อมก็เดี๋ยวมาเลยก็ได้
นักรบในตำนานมา
พร้อมก่อน5 ทุ่มไหม
อยู่ในเมืองตลอดเลยครับ
ไอของไอนี่ก่อนไอไทยก่อนแล้วเดี๋ยวของไอซินเดี๋ยวกูตามเอง
มาเลยมาเลยแทนพี่แทนพี่เร็ว
พร้อมก่อน5 ทุ่มก็
พี่จอนหาย
ยังอยู่ก่อนพี่
พี่อะไรเดี๋ยวอีกตั้ง4 คน
พี่จอนหายนั่นเนี่ย
เอากูมาทรมานทำไม
เอากี่คนก่อนพี่เลี้ยว
รีบไปไหน
4เลยน้อง5 คนเลย
สองคนไม่อยากก็เอามา
ใช่ผมมีสอง
ก็สองเลย
โอเคโอเค
เอ็งทำไมไม่มีสัก5 คนวะน้อง
โอ้ผมมันมี
ของไอเลสอ่ะไอเลสอีกหนึ่งอ่ะมึงเอามาดิ
มันมีเป็น10เลยพี่แต่ผมไม่รับประกันผมรับประกันแค่2 คนที่ผมไว้ใจ
เอาที่ฟาร์มด้วย
ไง
เอาที่ฝีมือแล้วก็เล่นด้วยแล้วก็ฟาร์มได้ด้วย
แต่แบ็คเนี่ยไม่คิดว่าจะฟาร์มนะก็ฟาร์ม
แต่เอาที่ไอไทยเอาเข้ามานี่กู
เอา500 โลขับวน
กูว่ายังถือว่ายังดีนะ
50,000
ไอเลสไอเด็ก ออฟไลน์มึงอะ
เขาจะมาตีเราอีกแล้ว
เขาตีได้หมดเขาตีได้หมดเห็นปะเขาวิ่งใส่ได้หมดเราต้องวิ่งน้ำเงินปะ
ไอ้สัตว์มันมีแก๊ง
เอาไงพี่ยังไง
ไป
ไปเถอะไป
ชูบ้านเขาชูบ้านเขาไป
ชุบบ้านเขานะ
Let's go
เล่นด้วยกันนะพี่เล่นด้วยกันนะ
เออมานุกมาเร็ว
ท่อก็คือท่อเลยไป
ก็คือท่อเลยระวังระวังระวังตายเดี๋ยวเขาตัวเดียวกัน สวย
เพื่อนตาย
ยีเซนเอาเพื่อนด้วยเพื่อนตายยีเซน
ไป
ตายอีกตายอีก
ขอโทษครับ
เพื่อนตายกลางเยอะนะพี่เพื่อนตายกลางเยอะด้วย
เฮ้ยอย่าชุบตรงนี้อย่าชุบตรงนี้ไปชุบตรงอื่น
เออเพื่อนตรงกลางด้วยเพื่อนตรงกลางด้วยได้แล้วได้แล้วได้แล้วดีดีดีถือไม้หน่อยถือไม้ก้อนถือไม้ก้อนถือไม้ก้อน
ได้แล้ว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 
ถือไม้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 
เอ้ยพับเยอะพับเยอะพับเยอะชีเซนฟัง
ตาย ไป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 
ตรงพับเยอะชีเซน
ตาย
สวยสวยพี่ตรงนี้หน่อยไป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 
ไปเออมาตายตายอีก
ตื่น
นึกไว้ตายชีวิตนึกไว้ดิเพื่อน
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ตายนะ
ยีเซนเอาเพื่อนด้วยยีเซนเอาเพื่อนด้วยยีเซนเอาเพื่อน
ตายอีกตายสอง
เดี๋ยวผมชุบให้
กันก่อนไป
เอาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเห็นศพเพื่อนไหมยีเซน
เขาเหลือน้อยแล้วเขาเหลือน้อยแล้วเอา
ไม้ระวังไม้รถ
เอาชุบอยู่แล้วชุบอยู่แล้ว
ชีเซนเปลี่ยนมีดชีเซนเปลี่ยนมีด
เอาชุบพี่
ตัวชู
ตายอีกมาดิ
เคสชุบเพื่อนก่อนเคสมึงไปเอาเพื่อนมาชุบก่อนไปเอาเพื่อนมาชุบก่อน
ตายอีกตายอีก
เพื่อนชุบเพื่อนตรงท่อนะชุบเพื่อนตรงท่อชุบเพื่อนตรงท่อ
ตายอีกมาตัดตายอีกสัตว์มาเฮียว้า
มีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อยเป็นมีดเล่กับผมหน่อยเป็นมีดเล่กับผมหน่อย
ไปน้อง
สวยเอาเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนไหมล่ะเดี๋ยวชุบให้
โอ้ตาย
สวย
เปลี่ยนมีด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 
ผมชุบให้ผมชุบให้ผมชุบให้
สไลด์คนหนึ่ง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 
เพื่อนมาถีบกูดิ ลงไปข้างล่าง
เอาเพื่อนด้วยยีเซน
ยังพี่คนนี้ใครชุบยัง
ไม่ได้เขาชุบนะรีบปิดตัวชุบหน่อย
เขาพยายามชุบที่กล่องมันนี่มันนี่มัน
บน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 สไลด์สไลด์มาสไลด์มา
ถีบกูดิถีบกูดิข้างล่าง
เขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้ว
จำหน่อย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 
เอ้ยเล่นตรงท้อยมาก่อนดิ ปิดตัวชุบ
ต่อต่อต่อเยอะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอ็มเพื่อนเอาเพื่อนด้วยคิดเล่นเอาเพื่อนด้วย
เคสชุบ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 
เฮ้ยมึงเอา
คิดเล่นเอาเพื่อนเยอะ
มึงออกมาชุบข้างนอกดิ
เฮ้ยเหี้ย มาดิ เออช่วยกูหน่อยสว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 ยช่วย มาดิสัตว์ สวยพี่เมฆ สวยพี่เมฆ เฮ้ย โทษโทษหยิบเอ้าเชี่ยโทษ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  หยิบเพื่อนหน่อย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 หยิบเพื่อน หยิบเพื่อน เดี๋ยวกูหยิบเราไปเล่น
ไม่ให้ตังกวยชุบดิ
เออตังกวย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 ชุบตังกวยชุบ
ลุงฟังมีดมา
เออมา
รวม มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันอย่าแยกอย่าแยกมาเล่นด้วยกันคิเซนฟังกู มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน สวย
เอาเพื่อนด้วย
ตัวชุบเลย
เอาเพื่อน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 
อุ้ยคนตรงกลางลื้อจัดเลยนะ
เปลี่ยนมีดเอาเพื่อน
ตรงกลางลื้อจัดเลยนะเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนลื้อจัดเลย
ไปเล่นตรงกลาง
ไอ้แบงค์
กลางนี้กลางนี้มา
ไปชุบด้วยไปชุบด้วยไปชุบด้วย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อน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 
ยีเซนเอาเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยยีเซน กลับเข้ามาเล่นในวง
โอ้โหเฮียพอเจ็บ ปาก
สวยสวยสวย
เทปเสียงไปมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันอย่าแยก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 
เอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยดิ
โอ้โหเรียบร้อยถ้างี้ยาว ดูทรงงี้ยาว
เพื่อนตายนอกวงเยอะ
คืนแล้วอ่ะเปลี่ยนไม้หน่อย
มีจับมีจับเลยมีจับเลย
ตายตายตาย
ดูทรงงี้ยาว
แล้วคนนั้นแลนดี้
แพ้จำนวนเออเฮีย
ใครมั่นใจไปปิดนอกวง ไปปิดนอกวง
ต่างเยอะเกินนะ
สวยต้องคน เกิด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 
แล้วกูมา
สวย
เออ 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 เออ
เปิดรถ
เออ
เล่นไปเล่นไป
เออ เออ
เห็นด้านขวาไหมน่า ปิดตัวชุบนี้
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบไหวอยู่ไหวอยู่
ห่วงแต่เพื่อนอ่ะ ถ้ากูไม่ห่วงเพื่อนกูได้บ้าละ
บนท่อเห็นปะ
ตามตาย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคนเดียว
อีกเยอะเลยน่ะ
แต่เขาเกิดเรื่อยๆอ่ะไม่ชุบอ่ะ
เอาเพื่อนเข้ามาหน่อยเอาเพื่อนเข้ามาในวงหน่อยเอาเพื่อนเข้ามาในวงหน่อย
โอ้ยเก็บ พี่แย่งศพหน่อยดิพี่ไม่ช่วยแย่งศพหน่อยพี่เพื่อนเขาอุ้มศพเพื่อนเราเนี่ยพี่
เกือบแล้ว
โทษทีครับ
เขาก็ชุบอยู่อย่างนั้นแหละ
ใครของเหลือเข้าไปปิดหน่อยได้ไหม
ของเหลือเอาไปปิดหน่อย
เพิ่มพลังเหรอรออะไรอ่ะ
เพนจะหมด
ปิดเรายากอยู่ กูอยู่ลึกด้วย
เพนจะหมดอ่ะ ขอเพนหน่อยดิ
เฮ้ยมาแล้ว เบ่งพลังเฮือ เฮือ เฮือ ไม้ฟัด ไผ่ก็ได้ ไอ้เฮียมันปีนี้มันปีกู ไอ้สัตว์
ใส่วงเลยใส่วงเลย
ดันไปในวงดันไปในวงบ้านแต่งกูดันไปในวงดันไปในวงบ้านแต่งกูดันไปในวง
ปีกู
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ไอ้สัตว์มาดิตายหนึ่ง
เยอะดันไปในวง
นั่นแหละ
ตายอีก
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เอ็มชุบอยู่เอ็มชุบอยู่
สวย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 
เฮียลบผมหน่อย
ปีกูแม่งปีกู
ชุบอยู่นะเอ็มชุบอยู่นะเอ็มชุบอยู่นะไม่รู้ชุบใครนะตอนนี้
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ปีกู ปีนี้มันปีกู
ดีๆปิดชุบดีๆปิดชุบดีๆเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
ปีนี้มันปีกูไอ้สัตว์
สวยสวยสวย
ตัวชุบหน่อยเป็นตัวชุบ
ชีเซนเอาเพื่อนหน่อยชีเซนเอาเพื่อนหน่อย ตายเพื่อนตายเยอะเพื่อนล้มเยอะชีเซน
ชุบมาชุบนอกวง
ไอ้สัตว์
น้อยแล้ว
ปิดชุบดีๆปิดชุบดีๆฟังปิดชุบดี
ไอ้สัตว์ โอ้ อะ
ลุงผมขอโทษ
เบียเยอะ
เคสมีเยอะเคสมีเยอะปิดชุบหน่อยในวงอ่ะ เขาชุบอยู่กลางกล้องอ่ะ มีหน่อยมีหน่อยเคสมีหน่อย
อย่าโนเยอะอย่าโนเยอะ
มันตายนะ
ชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยออกไม่ได้
โต้
เฮ้ยเอาออกชุบนอก
ตาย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 
เคสชุบนอกวงเคสชุบนอกวง ออกขอบ
ปีนี้ปีกูไอ้สัตว์
มีเยอะ ขออยู่ตรงกลางได้ไหม
คนเดียวดีดีดีเล่นดีเล่นดี
เจ็บแล้วตาย
หยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อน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 ด้วยเราชุบหยิบเพื่อนเราชุบ
เฮ้ยขอ
มาแบ่ง
แบ่งเพนไปแบ่งเพนไปขอเขาแบ่งเพนแป๊บนึง
แม่เพแป๊บนะครับ
ครับได้ครับ
ไหนใครของน้อยใครของน้อยอีก
กู
กูพอได้อยู่
ลุงโฟกลุงโฟก
ขอแค่เป็น
ขอเพน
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 แบ่งเพนใครอยู่ใกล้หนูออกไปไหน
เฮ้ยทำไมกอกกูหมดวะเนี่ย
อ่ะเฮ้ย
โอเค
AD มีหนึ่งอันอ่ะ
พี่ไม่เอมา
AD เดี๋ยวแบ่งพี่
เอาแบ่งไปห้าละ
มาพอพอแล้วก็ได้มั้ง
หนูมีเพน10 อัน
ครับครับผมเอาเลยไป
เล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะ
ปีนี้ปีกูไอ้สัสโอ้ยเฮียโดนมีดตายสัตว์โดนมีดลุงแทงตาย
หาเพื่อนดี
ตายเพื่อนตาย
หยิบเพื่อนต้องหยิบกูด้วยสวยพี่เมฆปีนี้มันปีกูปีนี้มันปีกูเฮ้ยพอก็เจ็บไอ้สัตว์ใช้เสียงมาเยอะ
ดูเพื่อนหน่อยพี่ดูเพื่อนหน่อยเคส
ปีนี้ปีกูปีนี้มันปีกู
ไม่เจอ
ลุงมาลุง
ใช่ไหมเนี่ย
ลุง
อันนี้ใช่ไหม
กลางกล่องดิ
หลบกูกลางกล่องหลบกูหลบกูเลยกลางกล่องอ่ะสวยสวยสวย
ลุงปั๊มยา
มีอย่างเดียวนะ
ใจเย็นใจเย็น
ปีนี้ปีกู
มีอย่างเดียวมีอย่างเดียวเคสมีอย่างเดียวมา
เปลี่ยนให้กลางกล่อง
ตามกูมาตามกูมา
ให้หลบหลบให้
เคนยืนให้ยืนให้
เขาตาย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 
ยัง
สวยพี่
นอกวงนอกวง
ยัดเลยยัดเลย
อย่าเยอะอย่าเยอะยืนหน่อยดิ
ตาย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 มาไอ้สัส
ไปพอแล้วสามคนพอแล้วสามคนพอแล้ว
กูได้พี่กูได้กูได้สนับทีมไม่ได้กูลืมได้
เออนี่ลุงแทงลุงแทงลุงแทงลุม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 
กูลืมสนับทีมไม่ได้นี่หว่า
สนับทีมไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยมันปีกูปีกู
สู้ชีวิตเลย
ปีกูไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวพี่ไปเซ็นนะเดี๋ยวพี่ขอทำธุระแป๊บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมันมองไม่ออกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เขาเริ่มพูดเรื่องสีแล้วลุงมันมองไม่ออกอ่ะ
แต่เขามองกันไม่ออกจริง
เดี๋ยวก็จี้กันเองพี่เดี๋ยวก็จี้กันเอง
ดูสกอร์ดิลุง
ผิดมากเลยนะเฮียถ้าชุบผิดมาเป็นสามแก๊ง
เขาชุบผิดแล้วเองแต่ชุบผิดแล้วมีเพื่อนเราปิดได้ครับเขาชุบผิดคนหนึ่งเขาอุ้มศพฝั่งชีเซนไปโยนโยนหมดเลยเขาโยนเอาไปโยนออก
18 18แชท
มันตียากไม่งั้น
เพราะว่า airdrop แรกไม่ฆ่าเลย
สนับ
แล้วก็ไปไหนวะไม่ได้ฆ่าเลยเหมือนกัน อันนี้น่าจะได้ค่า
กูฆ่าไป26ตัว
เอ้ยแต่ใครมี
หัวเพื่อนหนึ่งเหลือ17เอ้ยเหลือ15เอ้ยเหลือประมาณ15เพราะตีเพื่อนไป2หรือ3คนเนี่ย
ไปด้วยโต้ไปซื้อของกัน
ธนาคารเอาไปด้วยเหรอวะ
ที่ไหนนะ
แลนที่แลน
มีแค่สัปดาห์เดียวนะไม้สอง
ประมาณ10อะประมาณ10
พี่ใช้เวลาแค่3วันอะพี่ได้
พอเหรอ
กะทิอยู่แลนด์อะ
ประมาณ10ผมว่าน่าจะได้10ถ้ารวมๆแล้วไม่รู้ว่าประมาณนั้นอะ
เหี้ยเอากูเหงื่อออกเลยสัส
ลุงดู
จะถอดใจเว้ยต่อให้แสงไฟมันจะริบหรี่ก็ตาม
ว่าเราเล่นคนน้อยๆไหมเราเล่นคนน้อยๆดูเก่งๆเนาะ
ฮันน่ารับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ